ช่วงตีท้ายครัว สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นโทมิ
ออฟฟิศธุรกิจนักธุรกิจ
อ๋อนั่นคุณพ่ออยู่ตรงนู้นพอดีเลย
อ่าสวัสดีคุณพ่อ
ใช่นี่คุณพ่ออย่างเวลาหนูนั่งทำงานหนูก็จะนั่งทำงานตรงนี้ก็จะเห็นคุณพ่อ
สวัสดีค่ะ
อ๋อนี่ออฟฟิศ
อยู่ด้วย
พ่อ
หนู
ใช่ค่ะอันนี้ก็จะเป็นพี่ๆคุณอาหัวกะทิทั้งนั้นเลย
เอ
อ่า
สวัสดีฮะ
อ
เป็นนักธุรกิจเต็มตัวน้อง
สวัสดีค่ะอย่างนั้นเรา
ค่ะ
ขวัญ
ขออนุญาตนั่งคุยตรงนี้ได้ไหม
ได้ได้คุยได้ค่ะ
เริ่มทำอะไรมา
คือขวัญก็ทำ Security and Cleaning Service มันเป็นแบบว่าบริษัทแม่บ้าน
อืม
แล้วก็รับทำความสะอาดครบวงจรค่ะ
ตอนนี้มีคนที่ทำอยู่กับเราประมาณกี่คน
ร้อยกว่าคนค่ะ
โอ้
ใช่คือหนูหนูทำก่อนโควิดนะ
อืม
คือไม่ใช่ว่าแบบว่ามาเกิดวิกฤตโควิดมา
อืม
อ๋ออ๋อ
เราค่อยมาเริ่มทำเราทำมาก่อนหน้านี้แล้ว
ดีไหมคนคนใช้เยอะไหม
วิ
ดีมากเลยค่ะ ก็พอ วิกฤตโควิดมามันเศรษฐกิจก็แย่หมดเนาะ
อืม
อืม
หนูก็แย่จนกระทั่งหนูมาได้บริษัท Security เนี่ย Cleaning เนี่ยเขามาช่วยเรา
อืม
มันกลับกลายมาเป็นเหมือนความตั้งใจที่เราช่วยคนอื่นเขาเนี่ย
อ๋อเหรอ
มันก็กลับมาหาเราเอง
มันกลับมาหาเราเอง
กลับมาดีเออ
เออ
ใช่ค่ะ
เพราะงานในวงการบันเทิงตอนนี้เงียบมามาเป็น่อันนี้อันนี้
ใช
อ่ะ
ผ่านไปละเครื่องสำอางก็ยังดีอยู่
เป็นยังไง
เอ่อเครื่องสำอางก็ดีอยู่ค่ะ
ยี่ห้ออะไรน้อง
ยู ซี Cosmetic ค่ะ
อ๋ออันนี้คือเป็นของน้องเองเลย
ของหนูเองเลย คือไม่ได้ร่วมหุ้นไม่ได้ร่วมหุ้นกับใครนะ
เพราะฉะนั้นก็เป็นนักธุรกิจหลายอย่างเหมือนกันเนาะ
เราเป็นเจ้าของ
อุ้ยแม่
อืม
โอ้แม่เอามาอีกแล้ว
ขอบคุณค่ะ
ของหวานลูกอ่ะข้าวหวาน
พี่หนุ่มดูดิ
โอ้โห
เอ๊ะอันอันเครื่องสำอางนี่ขวัญก็ทำมาหลายปีแล้วเหมือนกัน
อันนี้ของพี่
อืม
เนาะ
ใช่ทำมาประมาณสี่ปี
อืม
สี่ปีได้ไหมพี่ออฟ
เนาะ
เนาะเออสี่ปี
นี่ขวัญต่างๆนี่ขวัญนี่ก็เป็นเจ้าแม่มูเตลูตัวแม่ๆเลยล่ะ
เฮ้ยจริงดิ
เขาบอกว่าน้องเนี่ยถึงขั้นแบบว่าศึกษาแบบจริงจังมาก
ใช่ ตั้งแต่เรื่องพ่อพี่มดดำใช่ไหมเดี๋ยวหนูขอวกกลับมาหน่อย
ทำไมทำไมเรื่องพ่อเอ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 อ
หนูโกรธมากเลย คือแม่หนูอะก็สายมูเตลูเหมือนกันแม่ก็จะให้หนูไปไหว้ไหนหนูก็ไปเพราะหนูว่าชอบไหว้พระตั้งแต่เด็ก
อืม อืม
อืม
ตอนนั้นมันตอนช่วงพ่อเราก็อยากคุยอยากนั่งกับพ่อเราอะเนาะ แม่ก็เลยแบบว่า มีพี่คนหนึ่งแนะนำไปไปที่ลำพูน
เป็นสายเข้าทรงทันนี้
แล้วพอ เออไปสายเข้าทรง
ไปเอาเสื้อผงเสื้อผ้าไปให้เลือกป่ะ
แบบว่า
อยากจะคุยกับพ่อ
ใช่ประมาณห้าชั่วโมงอะกว่าจะถึงอะ
อืม
แล้วเราไปเสร็จเราก็แบบว่าเริ่มสั่นแล้วเอาไงดีว่าถ้าเราเจอเราจะแบบคุยกับพ่อเราควรจะดึงพ่อไว้หรือว่าเราจะบอกให้พ่อไปสบายอ๋อเสร็จหนูก็เดินขึ้นไปอะไรอย่างเงี้ย เตรียมใจไปแล้วแล้วพี่ใช่ไหมไอ้ยายคนนั้นอะ Hi hello
ไป
ใส่หนูเนี่ย
นึกว่า นึกว่าเป็นฝรั่ง
เออนึกว่าเป็นฝรั่งแล้วเขาไม่รู้จักหนู
นึกว่าพ่อเป็นฝรั่ง
แล้วก็
แล้วนั่งรถมากี่ชั่วโมง ห้าชั่วโมงไป
ดู
แล้ว Hi hello Shake hand shake hand หนูก็แบบอื้อหือพี่คือมันโกรธมากนึกออกปะเพราะว่าเฮ้ยคือหลอกอะไรไม่ว่าแต่คือกว่าเราจะ
เออเออเออ
มาไกลด้วยอ่ะ
เตรียม <laughs> มาไกลแล้วกว่าเราจะเตรียมใจเราจะคุยกับพ่อเรายังไงเราจะแบบ
อืม
มันแบบโอ้โหแม่งหายไปหมด
เออเออมันมันกำลังนึกถึงพ่อ
สรุปแล้วห้าชั่วโมง
เลยอ่ะ
อยู่
ที่เรานั่งมาคือ
ไปกินข้าวเหนียวส้มตำอะไรอย่างเดียวเลยแม่
ฮัลโหล
แล้วก็กลับ
อะ กะ
ขวัญอร่อยมาก
อร่อยจริง
เออวันนี้แบบ
เดี๋ยวขอกินหน่อย
ไม่เลย
ดูแลพี่อย่างดีมากอาหารก็ให้ทานมีของหวานให้อีกวันนี้พวกพี่มีของขวัญให้
ใช่
ซี อี โอ สุดพิเศษ
ขวัญอืม
อ่า
ค่ะ
ไป
ปะ
น้องขวัญไหนๆมาเยี่ยมบ้านน้องขวัญแล้วเนี่ยนี่เลยครับ Air Carrier X Inverter แอร์ที่ดีที่สุดของ Carrier เครื่องนี้ประหยัดไฟเบอร์ห้า สามดาวฮะ
ใช่นอกจากนั้นนะครับยังช่วยฟอกฝุ่น พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วยมอบให้น้องขวัญไปเลยครับ
ค่ะขอบคุณมาก
นะฮะ
จ้า
ค่ะขอบคุณค่ะ
เออ
เดี๋ยวขอขึ้นไปดูเห็นบอกมีห้องฟิตเนสอยู่ที่นี่
ใช่ใช่ค่ะ
เออ
แล้วก็บุก
มาออกกำลังกายได้
ทุกวันนี้ออกกำลังกายเป็นหลักเลย
ไม่เออกินมากกว่าค่ะ <laughs> กินกินเป็นหลักออกกำลังกายเป็นรอง
อ่ะไปเดี๋ยวขอขึ้นไปดูหน่อยป่ะป่ะป่ะ โอ้ยโหเป็นเรื่องเป็น
โอ้โห
นี่
ราว
เฮ้ยแล้วได้เล่น
ใช่ นี่
ขวัญ
เป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้เลยเหรอ
เป็น ใช่ค่ะแต่ว่าเฮ้ยหนูเล่นจริงๆนะ
จริงเหรอ
เหรอ
หนูจริงหนูไม่ได้แบบแอปนะหนูถึงไม่ชอบออกไปไหนไงเพราะว่า
อืม
หนูชอบอยู่บ้านอยากอยู่บ้าน
เฮ้ย แต่มันหนักเล่นเล่นอย่างเล่นเป็นเรื่องเป็นราวอย่างนี้เลย
ใช่เพราะว่าอย่างหนูว่าเป็นคนมีเหนียงใช่ไหมพี่เราไปทำอย่างอื่นยังไงมันก็ไม่
อ่า
มีเหนียง
ลด มันต้องวิ่ง
เหนียงตรงไหนเหรอ
ออกอืมนี่ไงถ้าอ้วนอ่ะหนูจะมีเหนียงมีแก้มมีอะไรอย่าง
เออ
อ๋อความจริง
เงี้ยค่ะ
เออ
มันคือห้องนอนห้องหนึ่งเลยแหละ
ใช่แล้วหนูก็คือเราอยู่กับคุณแม่สองคนเนี่ยค่ะ
ขวัญเป็นคนที่ไม่ยอมถ่ายชุดว่ายน้ำตั้งแต่ไหนแต่ไรแล้วเนาะ
ใช่
จนถึงยุค
อะ
magazine จนถึงวันนี้โลกโซเชียลทำไมขวัญไม่ยอมถ่าย
เออทำไมอ่ะ เออทำไมอ่ะนี่สงสัยมากเลย
ก็หนูก็ล่าสุดไอจีก็ถ่ายนะแต่ว่าเราไม่ได้ถ่ายเห็นแบบ
เห็นตรงนั้น
ใช่
เห็นแบบโป๊ๆเหมือนทุกวันนี้
เห็น เออ
เออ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 ่
ใช
แล้วก็เล่นละครทุกวันนี้เขาบอกถ้าสมมติจูบจริงน้องก็ไม่เอาทุกวันนี้เขาต้องจูบจริงกันแล้วลูก
จริงเหรอ
ใช่ไม่
จริง
ทำไมไม่เอาบอกสิ
เอ้ยอันนี้ไปคุยไปคุยที่ห้องนอนหนูได้นะเปิดแอร์เย็นๆ
เออไปเถอะจริง
ไปไหมร้อน
ไปไปไปร้อนแต่แอร์เมื่อกี้เนี้ยพี่ว่าเอามาติดไว้ในห้องนี้นะได้เย็นสบาย
เออ
ได้ค่ะพี่ดี
เนาะ
นอกจากชอบออกกำลังกายแล้ว
อืม
อีกหนึ่งอย่างคือชอบเรื่องของความสะอาด
ใช่
ใช่ไหม
อยากดูหมาแมว
เป็นเจ้าของบริษัท
เข้าไป
อ๋
ทำความสะอาดด้วย
หมดแล้ว
อ
เรามีโทมิผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดพื้นครับกลิ่นพิงค์ซากุระสบายใจเรื่องเชื้อแบคทีเรียและไวรัสครับรับรองว่าบ้านของน้องขวัญเนี่ยจะสะอาดหอมแล้วก็มอบไว้ให้ใช้เลยครับอ่า
ค่ะขอบคุณค่ะ
อ่ะขอขึ้นไปดูห้องนอนน้องหน่อย
โอ
ไปห้องน้อนแล้วก็เพื่อนเขา
นึกว่าเพื่อนนึกว่าเพื่อนขวัญ
อ๋อแล้วขาวขาว
ใช
เ
เป็นแบบ
่ใช่
ออ
เดี๋ยว
ทั้งชั้นนี่ของน้องหมดเลยเหรอ
อันนี้ห้อง
คะ
นี่คือ
ทั้งชั้นนี่จะของน้องหมดเลยเหรอ
ใช่คือแม่เฮ้ย
เดี๋ยวก่อน
มัน
หัวเตียงขวัญเออทำไม
มันมันตาลปัตรยังไงนะ
ทำไมอ่ะ
มัน
ฮะ
ทำไมนี่นี่ทำไมหมอนอยู่ทางนี้อ่ะ
ก็นี่แหละก็ตามหมอดูซินแสเขาบอก
ถ้างั้นเธอ
เขาบอกว่า
แล้วเป็นทีวีอยู่ตรงนี้อ่ะ
ไม่คือตอนแรกที่หนูสร้างอ่ะเขาบอกบอกว่าให้หนูอ่ะเอาหัวไปตรงนู้นแล้วพออีกคนนึงมาอย่างเงี้ยสักสองคนเขาบอกบอกว่าแล้วหนูอ่านในหนังสือด้วยเขาบอกว่าถ้าจะทำมาหากินต้องหันหน้าหัวไปทิศใต้
มันไม่ใช่
อ้าว
แล้วมันดีขึ้นไหมถามจริง
ก็ไม่รู้หนูก็ทำทุกอย่างทำหลายอย่าง
ไม่ปวดหัวหรือว่ามีทีวีอยู่หน้าหัวเตียง
เออ
เอาจริงๆนะนอนปกติได้แล้วหาวิธีแก้อย่างอื่นเอาดีกว่าอ่ะถ้าสมมติจะลื้อนะไอ้ขวัญข้างบนหลุมฝ้าก็ไม่ได้แล้วเนี่ยจะมีแต่ปัญหาอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยแล้วยิ่งเป็นสองหลุมเลยอ่ะ
ปัญหายังไงอ่ะ
เราต้องทำยังไงต้องทำให้
ฝ้าเรียบ
ต้องเรียบไม่แล้วนี่ผ้าอะไร
เนาะอย่างนี้ก็ไม่ได้ใช่ไหมกรรชัยเนาะเป็นหลุมอย่างเงี้ยเนาะ
ผ้าเช็ดอะไร
ไม่ได้
ไม่ได้
เอออันนี้ผ้าผ้าเน่าหนู
ขวัญแต่เป็นห่วงสุขภาพก่อน มันเหม็นมาก
อย่าดม
โอดม
อย่าดมไม่เหม็นเหม็นเนาะ
ถึงแม่เคยจะเอาไปทิ้งไหมเนี่ย
แม่คือคือตอนแรกมันเป็นผ้าผืนใหญ่มากเสร็จแล้ว
กี่ขวบ
ตั้งแต่หนูจำความได้อ่ะพี่ ใช่แล้วมันเป็นผ้าผืนใหญ่มากแล้วเวลาเรานอนอ่ะแม่เขาจะแบบว่าตอนโตทุกวันนี้หนูก็เป็นนะคือ เออนี่หันแล้ว
อ๋อไม่งั้นแบบ
ตอนแรกคือผืนใหญ่
เอาเป็นประเพณีของรายการของเราไหมมาถึงห้องนอน
ต้องมอบของ
คุณอาร์ตหน้าที่คุณเชิญ
วันนี้มีมามอบให้ด้วยเป็นชุดเครื่องนอนโตโต้
ค่ะขอบคุณนะคะ
นอนนุ่มอุ่นสบายมอบให้น้องขวัญครับ
ค่ะ
ขอไปดูชุดนอนตอนน้องขวัญตอนเวลานอนนอนหนูใส่ชุดอะไรนอน
เอออยากเห็น
เขาชุดนอนปกติ
ขอดูหน่อย
ทำไมอ่ะ
อยากเห็น
พี่โออยากเห็น
ไม่สนุกแล้วอ่ะ
เอาใจเย็นใจเย็นเท่าที่ฟังนะตอนนี้เดี๋ยวหนูแก้ตรงนี้แต่ไม่เป็นไรวันนี้พี่มีมาเลยเมื่อกี้พี่โทรหาแล้ว
โทรเลยโทรเลยซินแสมาเลย
เป็นซินแสเป็นเจ้าแม่เดี๋ยวมาช่วยดูให้
อ่ะจริงเหรอวันนี้
อยากรู้ต้องได้รู้อ่ะมาเลยมา
มาสิ
ขวัญขวัญเธอเคยแอบชอบรปภเหรอ
ใช่รู้ได้
รปภหล่อเหรอ
ที่ไหนหรอ
รปภหล่อเหรอ
มาม่าโอเครสหมูบะช่อทรงเครื่อง
ดูตีท้ายครัวก่อนใครต้องดูทางทีวีดูย้อนหลังอีกทีต้องเงาะทีวีเท่านั้น
Subscribe ตรงนี้เลยครับไม่พลาดย้อนหลังตีท้ายครัวย้อนหลังทุกเทปกดเลยครับ